สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับนักเรียนที่จะต้องสอบสัมภาษณ์ คือครูเคยทำคลิปเกี่ยวกับ 10 พื้นฐานในการสอบสัมภาษณ์สอบเข้าม.1 ไปแล้ว ทีนี้ก็จะมีหลายคนถามมา ถ้าเกิดเป็นในการสัมภาษณ์ในระดับที่โตกว่าม.1 เนี่ย มีคำถามในการสัมภาษณ์ไหม ได้ตอบไปบ้างแล้วว่าในระดับโตเนี่ย Teacher เขาจะไม่ไกด์เป็นคำถามให้นักเรียนตอบ ตอบไปตอบมาทีละคำถามนะคะจะไม่เป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่มักจะขึ้นต้นด้วยให้เราแนะนำตัวเราเอง เมื่อเราแนะนำตัวเราเองเสร็จปุ๊บ Teacher ก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมในส่วนที่ Teacher อยากรู้ หลังจากที่เราแนะนำตัวไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูค่ะ ว่าแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะต้องพูดยังไงบ้าง Teacher จะพูดว่า "Please tell me about yourself" ก็คือให้เราแนะนำตัวเราเองนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราจะต้องแนะนำตัวเราเองเนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง ก็คือควรจะมีบอกเขาไปว่าเราคือใคร เราทำอะไร แล้วข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลความชอบหรืออะไรที่เป็นพิเศษเกี่ยวกับตัวเราที่จำเป็นที่อยากให้ทางโรงเรียนหรืออยากให้ teacher รู้เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะก็คือเราก็ต้องทักทาย เวลาถ้า teacher บอกให้เราเริ่มแนะนำตัวเองแล้วสิ่งแรกที่เราพูดถึงเราก็ยังต้องทักทายถึงแม้เราจะทักทายตั้งแต่ตอนเข้ามาตอนแรกแล้วก็ตามนะคะ เราก็จะพูดด้วยประโยคเหล่านี้ค่ะ Hello hello ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดเราไปสัมภาษณ์ตอนเช้าเราก็จะพูดว่า good morning ถ้าสัมภาษณ์ตอนบ่ายก็คือ good afternoon ซึ่งครูแนะนำว่าควรจะใช้ good morning กับ good afternoon เนี่ยมันจะดูสุภาพมากขึ้นนะคะ แล้วหลังจากเราทักทายแล้ว เราก็ควรจะเริ่มต้นด้วยประโยคนี้ค่ะ First of all, thank you so much for giving me the opportunity to introduce myself ก็คือว่าขอบคุณนะคะที่ได้ให้โอกาสตัวเราได้แนะนำตัวเอง อันนี้นี่ก็คือเป็น pattern ที่ใช้ในการเริ่มต้นก่อนที่จะเข้าพูดถึงเกี่ยวกับตัวเราแนะนำตัวเราเองนะคะ วันนี้ครูค่อนข้างเสียงแหบนิดนึงนะคะนักเรียนก็ทนฟังนิดนึง ทีนี้เข้าถึงข้อมูลที่จะพูดเกี่ยวกับตัวเองแล้วนะคะ โดยเริ่มต้นที่ my name is แล้วก็ใส่ชื่อชื่อเต็มนามสกุลเต็มเราไป แล้วถ้าเรามีชื่อเล่นเราก็พูดว่า my nickname is แล้วก็ใส่ชื่อไป ชื่อเล่นไปสมมติเราชื่อเล่นชื่อนิดเราก็บอก my nickname is นิดแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ pattern my nickname is เราอาจจะใช้ pattern อันที่สองก็ได้ก็คือ you can call me Nit, you can call me Nit for short ก็คือให้สั้นๆ ก็คือเรียกฉันว่านิดได้ แล้วก็ตามด้วยอายุค่ะ am ใส่อายุไป years old สมมุติว่าม .3 เข้าม .4 ก็น่าจะอยู่ประมาณ 14-15 นะคะ ก็อาจจะ I'm 14 years old หรือ I'm 15 years old ถัดมาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวเราเหมือนเดิมนะคะ ว่าเราเกิดที่ไหนอะไรยังไงนะคะ pattern ที่ครูมีเป็นตัวอย่างก็อย่างเช่น I was born in Chonburi and then I grew up in Bangkok ก็คือเราอ่ะก็คือตัวฉันเนี่ยคือเกิดที่ชลบุรี แล้วหลังจากนั้นก็มาเติบโตที่กรุงเทพ อันนี้แล้วแต่นักเรียนไปประยุกต์ใช้เองนะคะ อาจจะเกิดที่เดียวกันโตที่เดียวกันเราก็แค่ I was born in สมมุติว่าเราเกิดที่กรุงเทพแล้วเราไม่ได้ย้ายไปไหนหรืออะไรเลย ก็อาจจะพูดแค่ว่า I was born in Bangkok ทีนี้ถ้าเกิดครูเป็นลักษณะเกิดที่ชลบุรี แล้วมาโตที่กรุงเทพ แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพอีกย้ายอีกอย่างเงี้ยค่ะครูก็อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ว่า now I live in Nonthaburi with my parents หรือถ้าเราไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คือเราอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดแล้วเรามาอยู่กับญาตินะคะ ที่กรุงเทพหรือที่นนทบุรีเงี้ย เราก็จะพูดว่า I live in Nonthaburi with my cousin ก็คือญาติเรานั่นเองนะคะต่อมาค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่บ่งบอกถึงบุคลิกเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ครูจัดไว้อยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับตัวเอง แต่ว่าเราอาจจะไปไว้ตรงด้านหลังปิดท้ายตอนที่ก่อนที่จะจบบทสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างดูค่ะ I'm an honest, self-motivated, quick learner and hardworking person ก็คือฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ แล้วก็เป็นคนที่อะไรกระตือรือร้นนะคะ มีความกระตือรือร้น แล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเป็นคนทำจริงจังอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะบอกว่า I'm a self-confident person ก็คือฉันเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง หรืออาจจะบอกว่า I'm a creative person ก็คือฉันเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะบอกว่า I'm a dog lover ฉันเป็นคนที่รักหมา I'm a self-confident person อ่ะอันนี้ซ้ำแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ I'm a patient person who never gives up on learning ก็คือว่าฉันเป็นคนที่มีความอดแล้วก็ไม่เคยยอมแพ้หรือล้มเลิกในการเรียนรู้ อันนี้ครูไม่ได้แบบให้ทุกคนใส่ข้อมูลไปหมดที่ครูให้นะคะ นักเรียนต้องไปคัดเลือกเองว่าอันไหนตรงกับของนักเรียน ประโยค pattern นี้เป็นประโยคที่ pattern ที่นักเรียนคิดว่าอยากจะพูดหรือชอบ หรือชอบ pattern นี้แต่ปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดนึง ปรับเปลี่ยนตรงนั้นหน่อยให้มันตรงกับข้อมูลของเราจริง ๆนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะก็หลังจากพูดถึงตัวเองไปแล้วก็พูดถึงครอบครัวนะคะ ครอบครัวก็มีตัวอย่างให้เช่น Our family has four people: my dad, mom, elder sister and me ก็คือครอบครัวฉันมีทั้งหมด 4 คน มีพ่อมีแม่ แล้วก็มีพี่สาวคนโต elder sister คือพี่สาวคนโต แล้วก็ตัวฉันนะคะ หรือถ้าเราไม่พูดอย่างนี้ เราอาจจะพูดเป็น pattern ข้างล่างก็คือ There are four people in my family: my dad, mom, younger brother and me ก็คือมีทั้งหมด 4 คนในครอบครัวของฉัน ก็เหมือนกับครอบครัวของฉันมี 4 คนนะประมาณเดียวกันนะคะพ่อแม่และทีนี้ก็มาพูดถึงก็ถ้าไม่มีพี่สาวก็คือเป็นน้องชายก็คือ younger brother นั่นเอง แล้วก็ตัวฉันต่อมาค่ะแล้วก็พูดถึงเล็กน้อยว่าคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรนะคะ My father is an engineer and my mother is a housewife ก็คือคุณพ่อเป็นวิศวกร ส่วนคุณแม่ก็คือเป็นแม่บ้านนะคะ ถัดมาแล้วก็จะพูดถึงการศึกษาของเราละ เช่นนะคะ I graduated from สมมุติว่าครูอยู่ Grammar School นะคะครูก็บอกว่า I graduated from Grammar School งั้นใครอยู่โรงเรียนไหนก็ใส่ชื่อโรงเรียนนั้นไป ทีนี้เวลาสอบสัมภาษณ์เนี่ยมักจะเหมือนเราเพิ่งจบอะค่ะเพิ่งจบไม่กี่เดือน หรือเพิ่งจบเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็มีการสอบแล้วก็สอบสัมภาษณ์ถูกไหมคะ I graduated from Grammar School last month ก็คือฉันเพิ่งจบจากโรงเรียน Grammar School มาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะหรือเราอาจจะไม่พูดแบบนั้น เราอาจจะพูดถึงประโยคนี้ก็ได้ว่า I went to Grammar School for 3 years ก็คือฉันได้เข้าโรงเรียน Grammar School เนี่ยมาคือมาเรียนโรงเรียนเนี่ยมา 3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อย While I was in Grammar School, I used to join an English club ก็คือในขณะที่ฉันอยู่โรงเรียนเนี้ยนะคะ ฉันก็เคยเข้าไปชมรมภาษาอังกฤษนะคะ เข้าชมรมภาษาอังกฤษด้วย หัวข้อที่5นะคะก็คือหัวข้อเกี่ยวกับงานอดิเรกความชอบทั้งหลายความสามารถต่างๆ อันนี้จะเยอะมากนะคะ ข้อมูลที่มีคือหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นนักเรียนโกยหมดไม่ได้นะคะ ถ้าโกยหมดเนี่ยมันจะสเปะสปะนะคะ เราจะเลือกแค่พอประมาณ เพราะถ้าเราไม่แม่นภาษาอังกฤษแล้วเราเลือกเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เราสับสนนะคะ เราเหมือนเราไปท่องจำงั้นเอาที่เป็นตัวเราให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการไล่เรียงลำดับเนี่ยควรจะไล่เรียงลำดับตามหัวข้อที่ครูว่านะคะ เพราะว่ามันจะได้จัดเป็นหมวดหมู่แล้วก็จำง่ายว่าเราพูดถึงตัวเราเองแล้ว เสร็จแล้วเราก็แนะนำตัวเราเองเสร็จแล้วเราก็ต่อด้วยอะไร ต่อด้วยครอบครัว ต่อครอบครัวต่อนู่นต่อนี้ก็คือไล่เป็นลำดับเพื่อให้มันเป็นเซตเซตนะคะ เราก็จะจำง่ายแล้วเราก็จะพูดมีเป็นเขาเรียกมีความเป็นระบบระเบียบของการจัดวางข้อมูลด้วยนะคะทีนี้เรามาดูหัวข้อที่5นะคะ เช่นนะคะเราสนใจอะไรเราอาจจะพูดว่า I'm interested in sports นะคะก็คือสนใจกีฬา หรือถ้าไม่ได้สนใจกีฬาก็สนใจดนตรีเราก็บอกว่า I'm interested in music หรือถ้าเราไม่พูดคำว่า interested interested แปลว่าสนใจ เราก็อาจจะพูดว่า my hobby hobby คืองานอดิเรกนะคะเราก็จะพูดว่า my hobby is playing guitar นะคะก็คืองานอดิเรกของฉันคือการเล่นกีตาร์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครมีงานอดิเรกที่ชื่นชอบมากกว่าหนึ่งอย่าง เราก็อาจจะพูด pattern ข้างล่างนี้ก็ได้ my hobbies นะคะต้องเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ละก็ต้องใช้ are นะคะ My hobbies are playing guitar and listening to music ก็คืองานอดิเรกของฉันก็คือการเล่นกีตาร์แล้วก็ฟังเพลงนั่นเอง หรือเราอาจจะพูดว่า my hobbies are reading books, watching videos on YouTube งานอดิเรกของฉันก็คืออ่านหนังสือ หรือไม่ก็ดูวิดีโอ ดูคลิปวิดีโอใน YouTube นั่นเองนะคะ เราเพิ่มเติมกิจกรรมของเราไปก็อย่างเช่น I also like drawing ก็คือฉันก็ยังชอบ นอกจากกิจกรรม hobby พวกนั้นแล้วนะ ฉันก็ยังชอบวาดรูปอีกด้วยนะ I take a drawing class once a week ก็คือว่าฉันก็มี take course การวาดรูปด้วยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาเราอาจจะพูดว่า I like หรือ I love นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ pattern ไหน ความ love เนี่ยมันคือชอบมากกว่า like นะคะ ถ้าเราคลั่งไคล้มากกว่าคำว่า like เราก็จะใช้ love ก็ได้นะคะ I like watching videos on YouTube สนใจแต่ดูคลิปวิดีโอทาง YouTube เนี่ยมันก็ควรจะเป็น love แล้วนะคะ ไม่ใช่ like แล้วนะคะต่อมาค่ะมี pattern อะไรอีกอ่ะ I like swimming ก็คือฉันชอบว่ายน้ำ I go swimming about two times a week ไปว่ายน้ำสองครั้งต่ออาทิตย์ ตรง two times a week เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็น twice a week ก็ได้นะคะ twice ก็แปลว่าสองครั้งเหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็น I go swimming twice a week นะคะ I like to learn something new from YouTube ก็คือฉันชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจาก YouTube หรือไม่เราอาจจะพูดว่า I'm good at math and English because they are easy and lots of fun ก็คือว่าฉันเนี่ยเก่ง good at แปลว่าเก่ง เก่งวิชาเลขและเก่งวิชาภาษาอังกฤษ เพราะว่าฉันรู้สึกไงว่าอีสองวิชาเนี่ยมันง่ายแล้วก็สนุกด้วยนะคะ และไอ้ที่เราไม่ชอบเนี่ยค่ะ แต่เราก็จะไม่พูดว่าเราไม่ชอบเนาะเราก็ชอบน้อยหน่อย My least favorite subject would be science because it is hard หรือ it is difficult ก็ได้ค่ะ It is hard to keep up ก็คือวิชาที่ชอบน้อยที่สุดก็คาดว่าน่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์แหละ เพราะว่าฉันคิดว่ามันยากที่จะแบบตามทันเรียนตามทันนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนที่ปิดท้ายเนี่ยค่ะ เราควรจะปิดท้ายด้วยอะไรนะคะ Lastly, I am a patient person. I am a self-confident person อะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไป ตบท้ายด้วย That's all about me. That's all about me ก็คือหมายถึงว่านี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับตัวฉัน แล้วก็อย่าลืม say thank you ก็คือ thank you, thank you so much หรือ thank you very much ได้หมดนะคะ ข้อดีนะคะครูขอให้ข้อคิดนิดนึง ข้อดีในการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์เนี่ย เราเตรียมตัวเนื้อหาถึงแม้มันจะยาวแล้วเราท่องจำก็ตามนะคะ Teacher บางคนเขาก็ดูออกค่ะว่าเราท่องจำมาภาษาอังกฤษเราอาจจะไม่ได้ถึงระดับที่เราท่องไปในการแนะนำตัวเอง แต่มันจะมองเห็นถึงความพยายามค่ะ เพราะว่าการเตรียมตัวเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาใช้ความอุตสาหะเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่าโอเค ภาษาอังกฤษ you ยังไม่ได้แบบดีมาก accent you ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่ แต่มัน nice มากเลยที่ you มีการเตรียมตัวมองให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะใส่ใจกับความรับแล้วก็มีความรับผิดชอบในตัวเองที่จะเตรียมพร้อมในการสัมภาษณ์นะคะ คะแนนตรงนี้มันก็คือยังไงก็มานะคะ ยังไงก็มีให้ตรงส่วนนี้ แล้วก็เป็นที่ประทับใจของ Teacher ได้เหมือนกัน เอาละค่ะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนลองเอาไปปรับใช้ประยุกต์ใช้นะคะ เป็นภาษาของตัวเอง เป็นคำพูดของตัวเอง แล้วก็เป็นข้อมูลจริงๆของตัวเอง เพื่อที่เอาไปใช้ในการแนะนำตัวเองได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย